เรื่อง อาจารย์เป็นคนชั่ว
ช่างยากเย็นเหลือเกิน
ช่างยากเย็นเหลือเกิน เล่มหนึ่ง
สามารถเนาะ
สามารถเนาะตั้งชื่อ
<laughs> เดี๋ยวนี้นิยายจีนเราชื่อกันแปลก
สี่เล่มจบอันนี้เป็นเล่มแรก
ๆอืม เห็น
comedy
เห็นอ่านไปหัวเราะไป
<laughs> หัวเราะจริงๆเรื่องนี้ มีจุด นางเอกจะว่า ฉลาดก็ฉลาดพูดไม่ถูกเขาเรียกว่าอะไรนะจังหวะดีตลอดเวลาจะทำความชั่วทุกทีกลายเป็นความดีทุกครั้ง
อืม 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 ความดีทุกครั้งเออ
เริ่มต้นด้วยความเศร้านะอาจารย์ของนางเอกเนี่ย
เออ เออ
ตายนางเอกก็เผา คนจีนเขาไม่เผานะแต่ทีนี้เขายากจนเขาจน
เออ เออ อ๋อ
เขาก็เผาเขาก็เผา แล้วก็มีสมุดบัญชี บัญชีนี้ก็จดเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็
อืม
ติดหนี้
เอ้า <laughs> ไม่ต้องจดก็ได้อันนั้น
<laughs> จดมาตลอดแล้วก็จดเหตุการณ์แล้วก็จดการติดหนี้
เออ อืม
ปรากฏว่าอาจารย์เนี่ยติดหนี้เขาไปทั่วเลย
กรรม
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรป่ะ
<laughs>
ติดหนี้เป็นวงกว้าง
อ๋อเป็นผู้กว้างขวาง
<laughs> ติดหนี้เป็นวงกว้างเลย เหลือเงินอยู่ อาจารย์ตายเหลือเงินอยู่3เฉียน26อีแปะ
อืม
ก็จะเดิน
เท่าไหร่เนาะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลกันอีกทีนะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> เดิน ใช่เขาก็อ่านเดินลงเขามามีแต่คน แบมือ
เออทวงหนี้
ทวง
<laughs>
<laughs> ทวงไปทวงมาจนเหลือ3อีแปะ
เออเป็นผู้กว้างขวางจริงด้วย
<laughs> จริง
ใครๆก็รู้จัก
นางเอกบอกอาจารย์สั่งเสียเอาไว้ก่อนตาย ว่าให้เป็นคนชั่ว
อืม อ๋อคือชักดาบ
อ๋อก็
<laughs> ไม่ต้องใช้
จนถึง 3อีแปะสุดท้ายแล้วสงสัยที่เหลือนี่ใครยื่นมือมาต้องทักดาบแล้ว
เออต้องเป็นคนชั่วแล้ว
<laughs> ใช่ก็กล่าวว่าก็หลบหลีกละเดินทางมาก็เดินทางออกจากหมู่บ้านนั้น
อ่าฮะ
ก็ มาเจอเด็กเด็กอายุสัก11 12ขวบ
อ่า
แต่งตัวฮารูฮาลาหรูหรา
เออ
<laughs> ประดับเครื่อง อะไรนะ เครื่องทองหยองอะ
อืม
แบบดูหรูหรามากเลยทำไมมาเดินกลางป่าก็คิดในใจว่าจะปล้น
เออ
ก็จะเริ่มทำความชั่ว
เออเริ่มต้น
ใช่ โผล่เข้าไปหน้าเข้าไปปุ๊บจะปล้นเด็ก
เออ
<laughs> ปรากฏว่าเป็นสำนักคุ้มภัย
กรรม
<laughs> ไม่รู้ไม่เปิดหูเปิดตาดูเลยว่าข้างหลังมีขบวนใหญ่โตมามองแต่เด็ก
<laughs> อ๋อผมมีผู้คุมกัน
ใช่มองแต่เด็กคนนี้เดิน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 จ้ำจ้ำก็มองแต่แบบเครื่องแต่งตัว
อืม อ่า
นะก็บอกปล้นเด็กท่าจะง่ายดีปรากฏว่า
เออ ผู้คุมกันเต็มเลย
ข้างหลังเป็นสำนักคุ้มภัยสิงเฟิง
เออ
ก็ ก็กำลังจะปล้นก็บอกแกล้งบอกก็บอกว่า มาเรียกให้หยุดเพราะว่าข้างหน้าน่ะจะมีคนดักปล้น
อืม
อ้าวเด็กคนนั้นก็ว่าไงดีเลยเราอยากเจอดูซิใครจะกล้าปล้น
เออ
ขบวนสินค้าขบวนนี้
อ่าฮะ
ค่ะผู้คุ้มภัยก็บอกคุณหนูอะไรหลี่เจิ้งไห่เนี่ยนะสำนักคุ้มภัยเจ้าของ
อ่า อ่า
ก็บอกว่าคุมขบวนนี้มา
อ่า
ก็เคารพคุณหนูคนนี้คุณหนูเป็นคน น่าจะจ้างวานมามั้ง
อืม
อายุ 11-12 เองนะแต่ว่าฉลาดมาก ฉลาดมาก
อืม
ก็รู้ว่านางเอกเนี่ยจะมาปล้นตัวเอง <laughs> ก็ลองดูจะดูปรากฏว่าก็ดึงนางเอกเดินทางไปด้วย
เออ เออ อ่าฮะ
ปรากฏเสียวเสียนางเอกชื่ออะไร
อะไรอะ
<laughs> เดี๋ยว จั่วเสียวเสี่ยว
ชัดๆอีกทีดิ
<laughs> จั่วจั่วไม่ใช่จั่วจั่วไม่เอกเนาะ
เออ เออ
จั่วเสียวเสี่ยว
อ๋อโอเค
นางเอกเนี่ยนะบุญก็ไม่เอาไหนบูก็ไม่ได้เรื่อง
อืม กรรมแล้วจะไปปล้นเขาอีก <laughs> จะรอดไหม
ก็กล่าวถึงการเดินทางของนางเอกแล้วก็ขบวนคุ้มกันภัยนี่ก็ กำลังจะเดินทางไปเข้าสู่ป้อมผู้กล้า
อือฮึ อื
เพื่อไปงานแสดงสินค้าหายากไอ้สิ่งหายาก
ม อืม
ก็กล่าวว่าระหว่างเดินทางก็ระหกระเหินไปก็ คุณหนูคนเนี้ย
อื
คุณหนูคนเนี้ยซือเลอ
ม อืมอืม
สรุปแล้วไปไปมามาคุณหนูคนนี้คือเจ้าเมือง
อ้าว
ใช่แล้ว
โอ้
คุณปู่เสียปู่เป็นเจ้าเมืองเสร็จแล้วลูกอ่ะไม่รับ
อ๋อ
ลูก
ก็เลยต้องให้หลานแทน
ก็ให้ยกให้หลานแทนแต่ว่าเป็นคนฉลาดนะเป็นเด็กที่ฉลาดมาก
อื ม
และกล่าวว่า มั่นหมายอายุ 11-12 นี่นะแต่มั่นหมายตั้งแต่เกิดแล้วกับลูกชายของเจ้าของป้อมลูกชายของป้อมผู้กล้า
อืม อืม
ซึ่งเป็นคนที่จะสืบทอด
อืม
มันก็มีเกี่ยวกับเรื่องยุทธจักรอะไร
อืมอืม
มันเป็น comedy บวกยุทธจักร <laughs> พูดไม่ถูกกำลังภายในอะไรวิทยายุทธ
<laughs> เยอะไหม
ก็เยอะเหมือนกันก็กล่าวถึงอะไรอ่ะการสืบอะไรอะไรมันก็จะมีเรื่องราวไปเรื่อยๆอันนี้เป็นเล่มหนึ่งนะเนี่ย
อืม อืม
อ่านติดนึบเลยเดี๋ยวจะรอพอเล่มสองละ
อ่าพอ พอห้ามเล่าต่อเดี๋ยว
เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง
เออ
วิชานางเอก
เออ
วิชาสุดยอดนางเอกไม้ตาย
เออ
คุกเข่าวิงวอนขอชีวิต <laughs> อีกท่าหนึ่ง
<laughs>
อีกท่าหนึ่งก่อนจบ36กลยุทธ์
เออ
กลยุทธ์สุดท้าย
เออ
หนีไว้ก่อนเป็นยอดดี
โอ้โหเยี่ยมเธอ เป็นกลยุทธ์ที่ดีที่ทุกคนต้องศึกษาและทำตาม
เรื่อง อืม อืมจะตั้งเรื่องนี้ตลกดี
เออ
ให้อารมณ์ขันตลอดเวลา
ว่าอยู่ทำไมเห็นอ่านเรื่องนี้นั่งขำ
อ่านต่อละกันเนาะแต่เนี่ยรอเล่มสอง
เออ รอเล่มสองแล้วออกเร็วๆนะ
ใช่รูปนี้ เรื่องนี้รูปวาดสวยนะเป็นปกลิขสิทธิ์จีนเหมือนกันปกไทยปกจีนเหมือนกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อเป็นลิขสิทธิ์แท้เลย
ผู้วาด ผู้วาดอ่านว่าอะไรดี
อ่านว่าอะไรอ่ะ
เฮเฮวู <laughs> หรือว่าอีโนอีโน
เฮ้อยู่ เออนั่นดีเออใครรู้ก็มาเม้นไว้ใต้คลิปนิดนึงเนาะจะได้แบบช่วยกัน
<laughs> เนาะ อืม ออกเสียงผู้วาดผู้แต่งผู้แต่งผู้แต่ง
เออ เออใครรู้บอกที
นาชีฮูลี
เออ
อ่านไม่ออกอ่ะถ้าแปลเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นภาษาอย่างนี้อ่านไม่ออกเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
เนาะ ใครรู้มาแจ้งที
อย่าลืมกดใช้กดแล
เอ้ยกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะกระดิ่งติ๊งติ๊ง